ประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ ก็หลังจากที่ในส่วนของ อี ซี บี เนี่ยก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนนี้ แล้วก็ มองว่า จะ ยังคงในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปแม้ว่าจะไม่ได้ประกาศในส่วนของมาตรการอะไรออกมาเพิ่มเติม แล้วก็เป็นแรงหนุนให้ในส่วนของยูโรเนี่ย ปรับตัว แข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับในส่วนของดอลลาร์สหรัฐ รวมถึงในส่วนของ รายงานตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกใน ประจำสัปดาห์ของสหรัฐที่ออกมาเนี่ยก็ เป็นไปตามที่คาดการณ์ก็ทำให้ในส่วนของนักทุนดูจะยังคงคาดการณ์ในเรื่องของการผ่อนคลายเชิงนโยบายของสหรัฐต่อไป ส่งผลให้ในส่วนของดอลลาร์เองเนี่ยปรับตัวร่วงลงค่อนข้างแรงเมื่อเทียบกับสกุลเงินสำคัญในตลาดโลก ก็ดูแล้วเนี่ยก็ยังคงเป็นแรงหนุนต่อทิศทางของ ราคาทองคำแล้วก็ในส่วนของ ราคาน้ำมันในตลาดโลกรวมถึงในส่วนของตลาดหุ้นให้ ปรับตัวขึ้นก่อนที่จะมีการรายงานตัวเลขในภาคแรงงานในคืนวันนี้ ในส่วนของตลาดบ้านเราเนี่ยหลังจากที่เห็น เซ็ต ห้าสิบ แล้วก็ เซ็ต ห้าสิบ Index Future เนี่ย ปรับตัวร่วงลงมาเมื่อวานเข้าใกล้ระดับประมาณ เก้าร้อยแปดสิบแปด จุด ก็มองว่าวันนี้อาจจะมี rebound กลับได้บ้างตามทิศทางของตลาดต่างประเทศ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนของแรงกดดันจาก การที่นักลงทุนต่างชาติยังคงขายออกมาต่อเนื่องทั้งในส่วนของหุ้นเองแล้วก็ในส่วนของตัว Safety Index Future โดยเมื่อวานเนี่ยในส่วนของ Safety Index Future กลับมาขายหนักขึ้นที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ สัญญาก็ดูเหมือนว่าน่าจะยังคงเป็นแรงกดดันต่อทิศทางในช่วงนี้อยู่ นอกจากนี้เนี่ยประเด็นในเรื่องของ Moody เองที่ ออกมายืนยันว่าการขาดทุนจากโครงการรับจำนำข้าวจะยังไม่มีผลต่อการปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของไทย แต่ก็มองว่ายังคงต้องติดตามในส่วนของประเด็นดังกล่าวต่อจนกว่าจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับตัวเลขในเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวออกมา นอกจากนี้เนี่ยก็มองว่าการที่อาจจะมีแรงซื้อคืนกลับเข้ามาในหุ้นกลุ่ม Big Cap เองเนี่ยอาจจะทำให้ในวันนี้เนี่ยตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม หนึ่งสาม เองอาจจะยังไม่หลุดระดับประมาณ เก้าร้อยแปดสิบ จุดลงไป แต่ว่าการดีดตัวขึ้นระหว่างวันเนี่ยก็ยังมองแถวระดับ เก้าร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพัน จุด ดังนั้นสำหรับสถานะ short คงจะต้องทยอยทำกำไรออกไปบางส่วนบริเวณ เก้าร้อยแปดสิบ จุด แล้วก็ ปิดสถานะทั้งหมดในระดับ เก้าร้อยเก้าสิบ จุด ส่วน Gold Future เองเนี่ยมองว่าวันนี้ก็คงจะอิงทางบวกได้ต่อโดย ทั้งในส่วนของราคาทองคำในตลาดโลกที่ ปรับตัวขึ้นไปทดสอบระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เหรียญ แล้วก็ในส่วนของค่าเงินบาทที่ อ่อนค่าเหนือระดับ สามสิบจุดห้าศูนย์ บาทต่อเนื่องก็ยังคงเป็นแรงหนุน ขณะที่ยังรอดูตัวเลขในส่วนของ ตัวเลขการจ้างงานในนอกภาคเกษตรในคืนนี้ที่คาดว่าจะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตำแหน่ง แล้วก็ในส่วนของอัตราการว่างงานที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะ ออกมาไม่เปลี่ยนแปลงที่ระดับประมาณ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คงยังต้องติดตามดูความคืบหน้าต่อ ซึ่ง นักลงทุนก็กำลังจับสัญญาณในเรื่องของเฟดว่าจะ ใช้ในส่วนของตัวเลขดังกล่าวเพื่อ เป็นแนวทางในการกำหนดนโยบายในเรื่องของมาตรการ คิว อี ต่อไปมากน้อยแค่ไหน ดังนั้นในส่วนของสถานะรองเอง ตัว จี เอฟ เอ็ม สิบสาม ยังให้คงสถานะต่อไปได้ยังมองว่ามีโอกาสขึ้นทดสอบระดับ สองหมื่นห้าร้อย บาท แล้วก็ถัดไปเนี่ยน่าจะขึ้นไปที่ระดับประมาณ สองหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบ บาท ทั้งนี้ก็ให้ป้องกันความเสี่ยงโดยตัดขาดทุนที่ระดับ สองหมื่นสามร้อยสิบ บาท ส่วน Brent Crude Oil Future วันนี้เนี่ยมองแนวโน้ม ราคา น้ำมันดิบ Brent เองเนี่ยได้รับแรงหนุนจาก ข่าวที่ว่าแหล่งน้ำมันบาซาร์ดของอังกฤษเนี่ย ปิดทำการลงเป็นครั้งที่สองในช่วงเวลาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ โดยแหล่งน้ำมันดังกล่าวมีกำลังการผลิตประมาณ สองแสน บาร์เรลต่อวัน ก็เป็นแรงผลักดันให้ในส่วนของตัวราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยยังยืนเหนือระดับประมาณ หนึ่งร้อยสาม เหรียญต่อบาร์เรลได้ แม้ว่าในส่วนของประเด็นเรื่อง บี พี ที่จะกลับมาผลิตน้ำมันแล้วก็ส่งมายังในส่วนของ เมืองคุชชิงในรัฐโอกลาโฮมาได้อีกครั้งจะเป็นประเด็น ที่หนุนในส่วนของราคาน้ำมันเวสเท็กซัสมากกว่าในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ก็ตาม แต่ถ้าดูแล้วเนี่ยก็มองว่าในส่วนของตัว บี อาร์ เอ็ม สิบสาม เองยังได้รับแรงหนุนจากค่าเงินบาทที่ ยังอิงในทางอ่อนค่าในช่วงนี้ มองแนวโน้มมีโอกาสขึ้นทดสอบระดับ สามพันสองร้อย บาทเป็นจังหวะให้เข้าไปทยอยทำกำไรสถานะรองที่บริเวณดังกล่าว ทั้งนี้ให้ตัดขาดทุนทั้งหมดถ้าปรับตัวลงต่ำกว่าระดับ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ส่วน ยู เอส ดี Future วันนี้มองแนวโน้มน่าจะยังทรงตัวเหนือระดับ สามสิบจุดหกศูนย์ บาทได้แม้ว่าการแกว่งตัวขึ้นระหว่างวันอาจจะจำกัดมากขึ้นในระหว่างที่นักลงทุนกำลังจับตา ในส่วนของตัวเลขสร้างงานของสหรัฐในคืนนี้ ส่วน การไหลออกของโฟลว์ในช่วงนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นแรงกดดันเงินบาทให้อิงในทางอ่อนค่าได้ต่อ แนะนำยังเก็งกำไรในฝั่งรอง ยู เอส ดี เอ็ม สิบสาม ได้โดยตัดขาดทุนถ้าหากว่า ไม่สามารถยืนเหนือระดับ สามสิบจุดหกศูนย์ บาทได้ในวันนี้มองแนวต้านที่ระดับประมาณ สามสิบจุดเจ็ดศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ